สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋ามามื้อนี้มาพบกับยายเพียรพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋ามากินข้าวกับส้มตำปูปลาร้าพี่น้อง ป่นบักเขือตำบักเขือพี่น้องคะ ตำบักเขือสิมีก้อยงัวพี่น้องอ่ะผัดผักบุ้งพี่น้องเหลือในตู้เย็นเนาะมาแซ่บนำกันพี่น้องจ๋าผักแกล้มของผมอย่างหลายพี่น้อง สิมีผักหนอกพี่น้องคะแล้วก็ผักกาดกรอบแล้วก็ จักผักกาดอีหยังมีอยู่บักเขือบ่ได้เอาออกมาพี่น้องมันเต็มพระถาดพอดี ก่อนจะไปหน้ามาหลังเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยายเพียรพาแซ่บนำแน่พี่น้องจ๋ามักกะไลถึงใจก็แชร์ยายนำแน่จ้ามาเลยพี่น้องคะแซ่บๆนำกันเนาะอู้ยมึงเนี่ย มันบ่มีหม่องสิว่างพี่น้อง มันก็สิเป็นโคเล่โคเล่นะประมาณนี้บางหันนี่ก็ถ้วยก้อยก้อยก็เหี่ยพี่น้อง มามาพี่น้องบ่เห็นกระซังมันเนาะเห็นแต่ตำบักหุ่งกับพ่อพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันเลยจ้า ไปจ้ะ พี่น้องมามีแนวแก่ข้าวพร้อมนี่มื้อนี้ ข้าวเหนียวไหม้ฮ้อนๆพี่น้อง ขนมจีนก็มีพี่น้องค่ะอุ้ย เสียงดังปอกค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้า แก่ข้าวจักหน่อยเนาะ เฮ้ย มาเด้อพี่น้องค่ะ ทำแดกแหงมันบ่กินอันอื่นหรอกพี่น้อง กินก้อยก่อน ของมัก เดี๋ยวที่แรกบ่เห็นปานใดพี่น้องเพราะว่า ถ้าเอาขึ้นมาข้างบนมันก็สิ อย่างมันขวาง นะพี่น้อง ใส่บักพริกแห้งนะพี่น้องจ้ะ ถึงเอา มันอันนี้ก็มันสิก็สิรุดพี่น้อง เขาเพิ่นก็ได้ เขาเป็นเขาเก่าเลยพี่น้องค่ะ ขนมจีนก็มี นี่เนาะ ขนมจีนเราเต็มมาเป็นถาดเนาะ เสียๆน้ำกันนี่จ้า ขาดไปเลยพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำหลายโพดพี่น้อง โคกหนึ่ง ใส่มือพี่น้อง ช้อนเอามาอยู่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็ร้อน บางมื้อก็หนาว กินผู้เดียวพี่น้อง แซ่บแท้ เอาแต่ เปลี่ยนไปตลาดบางหันพี่น้องเห็นปลาหมึก ปลาหมึกกระดอง กูบอกว่า มันก็แซ่บ เอามาตำให้เสร็จ บ่เห็นเลยพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน กินบ่เบิดซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างไม้ต่อเนาะ ไปพักผ่อนซะก่อน ช่วงนี้ มื้อนี้เป็นรู้สึกบ่สำบายปานใดพี่น้อง ปวดหัว คือสิไข้นี่ พี่น้องจ๋าสำหรับยายเพียรพาแซ่บพี่น้อง ฝากกินข้าวกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องจ๋า จะพ้อกันใหม่ พี่น้องสำบายดีเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ